ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกว่ามาลินะคะมาลิเขาเป็นสาวแล้วว้ายวันนี้ฮีทมา วันนี้มาลิมาฮีทมาวันแรกจ้า วันนี้ก็เป็นอะไรที่เด็กแบบกินเก่งมาก ตอนนี้ก็กินนมไปแล้ว6 กล่องแล้วต่อขนมเองนั่นแหละ ไหนดีๆก่อนลิ มืออ่ะมือดีๆมืออยู่ไหนมือให้แม่ก่อน มือไม่รู้นะจ๊ะไม่รู้นะจ้านั่งดีๆก่อน นั่งดีๆ <laughs> โอ้โหหนูอ่ะ เป็นไงล่ะเต็มจอเต็มจอเนี่ยดูดิ <laughs> เดี๋ยว เห็นหลังไวๆเห็นไหมเนี่ยดูดิโอ้โหกินนมไป6 กล่องวันนี้ มากินอาหารเม็ดเองนะ ปนกับอกไก่ดูดินั่งมิดแม่เลยอ่ะลินั่งมิดเลยอ่ะลูกอะไรยังไม่อิ่มเหรอเนี่ยโอ้โห วันนี้นะคะมาเลยนะฮีทเขามาเขากินเก่งมากเลย แล้วก็ไม่ดื้อด้วยไม่ดื้อแล้วก็มาแบบว่าขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเนาะ แม่ว่าจะให้กินแค่นี้แล้วก็จะพอแล้วแล้วก็ให้เอแล้วอู้หนูเบลอไปแล้วเนี่ยอุ้ยแต่เนี่ยเห็นไหมยังได้อยู่ยังได้อยู่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเนื้อยังได้อยู่ ยังขยายได้อยู่ ใครมีลูกสาวแบบว่าฮีทมาครั้งแรกมั้งไหมคะอาการเหมือนกันไหมก็คือมารีนะคะก็จะแบบอาการแรกก็คือกินเก่งมาก เนี่ยดูดิเนี่ย ดู กินเก่งมาก กินเก่งมากแล้วก็ นอนเก่ง นอนไม่เก่งนะวันนี้แบบว่าเขาจะชอบมานอนเบียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขี้อ้อนความซนก็จะลดน้อยลง บ้างเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็ ปกติ ฮีทมาครั้งแรกนี่เข้ามากันประมาณกี่วันนะ น่าจะเกือบอาทิตย์มาพี่ดิษ
ใช่
นะ อันนี้คือมาก็แสดงว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วแต่ว่าความเป็นเด็กของเขาก็ยังคงสูงอยู่สำหรับเรานะก็คือแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปก็ยังแบบ ซนอะตามภาษาเด็กๆเนาะไม่อยากให้โตเลยอะทำไงดีอะไม่อยากให้โตเลยอะ ไม่โตไม่ได้หรอกโตบดเนี่ยโตบดเนี่ย ไปดูนะเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวไปดูอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว หัวอยู่ไหน เนี่ยดูดิดูนมดิดูดิ นมตั้งเต้าแล้วอ่ะ ดูดิ <laughs> โอ้ยเลี้ยวไม่โตไม่ได้หรอ ไม่โตไม่ได้เหรอ ใช่มะลิน่าจะตัวประมาณแค่นี้แหละ ไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้เพราะว่ามะลิไม่ใช่ bandog มะลิเป็นพิทบู มะลิเป็นพิทบู แต่ว่าเฮกี้อ่ะเฮกี้ใหญ่เพราะว่าเฮกี้เป็น bandog เป็น bandog โทเซนก็คือเป็น bandog ที่แบบว่าไซส์ XXL แต่ว่ามะลิเนี่ยเป็นพิทบูก็ทรงก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าเราก็อัดอาหาร พอสมควรแต่ว่าไม่ได้อ้วนไปกว่านี้แล้วนะ ไม่ได้อ้วนไปกว่านี้แล้วก็คือประมาณนี้แหละ ไม่ให้อ้วน เพราะอ้วนไปเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีเราก็ให้อบๆนิดนึงแค่นั้นเอง เพราะว่าทรงมะลิเนี่ยกินยังไงก็คือไม่อ้วน เขาจะอวบในระยะแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นข่าวดีอีกวันหนึ่งของลูกสาวเราที่โตเป็นสาวเต็มที่แล้วนะคะ นี่ก็อาจจะมีอนาคต อาจจะมีลิน้อยกี้น้อยอะไรอย่างเงี้ย ฝากติดตามกันเรื่อยๆแล้วกันนะคะ